กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันอมรัตน์โชคประมิตรกุล ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลจากนครปฐมค่ะ ท่านประธานคะเมื่อดิฉันได้ศึกษาเอกสารงบประมาณรายจ่ายปี หกห้า จำนวน สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท ดิฉันได้พบว่างบประมาณต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมนั้นถูกปรับลดลง มียกเว้นก็เพียงสำนักงานอัยการสูงสุดเท่านั้นที่ได้รับปรับเพิ่มไปประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทค่ะ ท่านประธานคะงบของกระทรวงยุติธรรมถูกปรับลดลงไปประมาณ สองพัน กว่าล้านบาท คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลดลงจากปีที่แล้ว อันนี้ไม่มีปัญหาค่ะ ถ้าท่านจะอ้างสถานการณ์โควิด แต่ว่าที่ดิฉันรับไม่ได้นะคะ แล้วก็คิดว่าไม่มีใครสามารถเข้าใจได้ก็คืองบของงบส่งเสริมการจัดหายุทโธปกรณ์ของกองทัพบกและกองทัพเรือถูกปรับเพิ่มขึ้นถึง สองพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท ท่านจะไปรบกับใครคะ ในยุคของสงครามเชื้อโรค ในสภาวะที่ประชาชนเดือดร้อนทุกหย่อมย่าเช่นนี้นะคะ ดิฉันอยากจะไล่เรียงไปทีละกรมถึงตัวเลขนะคะ การปรับลดต่างๆ ก่อนจะไปถึงตรงนั้น ดิฉันขอพูดในภาพรวมว่าทำไมประเทศของเรามาถึงจุดที่จำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องมีการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมทั้งระบบอย่างเร่งด่วนค่ะ ท่านประธานคะ เพิ่งจะครบ เจ็ด ปีนะคะ แห่งการสูญเสียโอกาสของประเทศไทย และกำลังขึ้นปีที่ แปด ของการรัฐประหาร คำว่าขอเวลาอีกไม่นานก็คือการโกหกในตำนาน ได้เกิดวิกฤตศรัทธาต่อกระบวนการยุติธรรมมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ และเกิดวิกฤตศรัทธาต่อสถาบันตุลาการด้วย มากอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ตั้งแต่หลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า เป็นต้นมา นานาชาติต่างจับจ้องสายตานะคะ ตั้งคำถาม แม้แต่ประนามนะคะ ปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนในไทย รวมทั้งประชาชนในประเทศได้ออกมาแสดงออกถึงความไม่เชื่อมั่นในสถาบันตั้งแต่ตำรวจอัยการศาล รวมไปถึงองค์กรอิสระอย่างศาลรัฐธรรมนูญนะคะ การประกาศใช้พรกฉุกเฉิน รวบอำนาจเข้าสู่ตัวนายกรัฐมนตรี มุ่งดำเนินคดีกับผู้เห็นต่าง โดยเอาข้ออ้างสถานการณ์โควิดมาบังหน้านะคะ และมีการแจกข้อหาผิดพรกฉุกเฉินทั่วหน้าให้กับผู้ชุมนุม ทำให้เสียทรัพย์ เสียเวลา แล้วก็เสียโอกาส แต่เรื่องที่รับไม่ได้จริงๆ เรื่องล่าสุดที่สร้างความอึดอัดทางการเมืองให้กับสังคมไทยมากที่สุด นั่นก็คือการวินิจฉัยสถานภาพรัฐมนตรีสีเทา ผู้ซึ่งเคยเป็นนักโทษคดียาเสพติดในต่างประเทศ ให้สามารถดำรงตำแหน่งทางการเมืองในระดับในระดับสูง คือเป็นรัฐมนตรีในครม.ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เรื่องนี้ทำให้วิกฤตศรัทธาของกระบวนไทยกระบวนการยุติธรรมไทยมาถึงจุดสิ้นสุดนะคะ ดิฉันอยากชวนดูงบประมาณกับการยุติธรรมขอสไลด์ค่ะ ดิฉันเห็นว่านะคะ การที่จะทำให้กระบวนการยุติธรรมของเราเป็นที่น่าเชื่อถือจำเป็นจะต้องทำสองขาไปพร้อมๆกันนะคะ คือหนึ่งจะต้องเห็นความสำคัญอย่างยิ่งยวดในการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม โดยจะต้องยอมลงทุนใส่เม็ดเงินเพิ่มเข้าไปให้มากขึ้นนะคะ และก็สองรัฐบาลต้องมีความจริงใจที่จะอุดรอยรั่วของกระบวนการยุติธรรมด้วยค่ะ เรามาเริ่มที่กองทุนยุติธรรมนะคะท่านประธาน กองทุนยุติธรรมคือแหล่งเงินทุนเพื่อช่วยเหลือประชาชนในเรื่องการดำเนินคดี ในเรื่องการประกันตัว ในเรื่องการถูกละเมิดสิทธิมนุษยชน ช่วยเหลือให้กับคนจน คนยากไร้ คนด้อยโอกาสในสังคมนะคะ นี่คือพันธกิจของกองทุนยุติธรรม ปีนี้ถูกปรับลดงบนะคะ อุดหนุนกองทุนถึง ห้า เท่าค่ะท่านประธาน คือจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท เหลือเพียง สามสิบ ล้านบาทเท่านั้น ประเด็นที่สำคัญกว่าการถูกปรับลดนะคะ ก็คือประสิทธิภาพความล่าช้าในการพิจารณาของกองทุน ที่ทำให้คนจนคนยากไร้ที่จะต้องพึ่งกองทุนนี้ ต่างต้องติดคุกฟรีกันแล้วนานนับเดือนกว่าจะได้ประกันตัวออกมา มาถึงงบเรือนจำนะคะท่านประธานหรือเรียกว่ากรมราชทัณฑ์กรมราชทัณฑ์เป็นกรมที่ใหญ่ที่สุดในกระทรวงยุติธรรม ท่านประธานคะขณะนี้ผู้ต้องขังทั้งหมดนะคะ สามแสนกว่าคนมีผู้ติดเชื้อโควิดไปแล้วกว่า สองหมื่นห้าพัน คน เพราะว่าอะไรคะท่านประธาน นอกจากจะเป็นเพราะว่าการบริหารจัดการที่ไร้ประสิทธิภาพนะคะ ขอสไลด์ลงค่ะ นอกจากจะเกิดจากการบริหารจัดการที่ไร้ประสิทธิภาพเป็นเพราะว่างบประมาณค่ะ คือเรื่องที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้ ปีที่แล้วงบประมาณในการป้องกันดูแลควบคุมโควิดที่รัฐจัดให้กับเรือนจำทั่วประเทศ เฉลี่ยแล้วเพียงเรือนจำละ ห้าพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ท่านประธานฟังไม่ผิด เรือนจำหนึ่งเรือนจำได้งบประมาณเพียง ห้าพันสามร้อย บาทเท่านั้นค่ะ น่าสะเทือนใจอย่างยิ่งนะคะที่ผู้ต้องหาทางการเมืองที่ถูกขังโดยไม่ให้สิทธิประกันตัว ทั้งๆที่ยังไม่ได้มีการเริ่มนัดสืบพยานเลยแม้แต่นัดแรกนะคะ ดิฉันอยากให้หยุดความสองมาตรฐานที่ฝ่ายหนึ่งถูกขังลืม อีกฝ่ายหนึ่งลืมขังค่ะ นี่สะท้อนให้เห็นนะคะว่าเป็นความจำเป็นที่เร่งด่วนที่เราจะต้องปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมการบริหารจัดการจัดสรรงบประมาณแผ่นดินที่ผิดพลาดเช่นนี้นะคะ เกิดจากความไร้วิสัยทัศน์ขาดฝีมือในการบริหารวิกฤตการณ์ของชาติแต่อยากเป็นใหญ่ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ ท่านประธานคะ พูดอย่างนี้ดูเหมือนลอยๆ ดิฉันจะชวนให้ท่านประธานไปดูตัวเลขที่เป็นวิทยาศาสตร์ค่ะ ว่าการบริหารประเทศของรัฐบาลนี้ย่างเข้าสู่ปีที่แปดทำให้คนในประเทศหมดหมดหวังขนาดไหนทำให้ประเทศเราลดความน่าอยู่ไปขนาดไหนท่านไปที่เพจย้ายประเทศกันเถอะ เพียงเปิดเพจมานะคะเพียงสิบเอ็ดวันรวบรวมคนที่มีความคิดอยากย้ายไปอยู่ที่อื่น สิบเอ็ดวันคนเข้าเป็นสมาชิกทะลุยอดหนึ่งล้านคนไปแล้วค่ะตัวเลขที่เป็นวิทยาศาสตร์นี้ไม่เคยหลอกใครค่ะ ท่านประธานคะเรือนจำทั่วประเทศหนึ่งร้อยสี่สิบสามแห่งนะคะผู้ต้องขัง สามแสน กว่าคนมี หกหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบแปด คนที่เป็นผู้ ต้องขังที่ยังอยู่ในกระบวนการพิจารณาคดี ที่ยังไม่ได้เป็นนักโทษที่ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ หกหมื่น กว่าคนนี้นะคะเพราะว่าสภาพแวดล้อมที่แออัดในเรือนจำแออัดย่ำแย่และการขาดงบประมาณที่จะดูแลทำให้เกิดปัญหาคนล้นคุกค่ะ สถานที่ที่ควรจะเป็นที่ปรับปรุงพฤตินิสัยเป็นที่กล่อมเกลาและให้โอกาสหรือฝึกอาชีพกลับกลายเป็นสถานที่เหยียบย่ำซ้ำเติมและบ่มเพาะอาชญากรรมเพิ่มมากขึ้น ท่านประธานคะขณะนี้มีเทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่ากำไลอิเล็กทรอนิกส์หรือตัวย่อว่ากำไล อี เอ็ม นะคะกำไล อี เอ็ม นี้ในต่างประเทศทั่วโลกนะคะเขาใช้ในการมาแก้ปัญหาคนล้นคุกและแก้ปัญหาคนทำผิดซ้ำค่ะแล้วก็เพื่อลดวงเงินประกันผู้ต้องหาด้วยกล่าวคือมีระเบียบของเรือนจำถ้าใครนะคะยอมใส่กำไล อี เอ็ม ก็จะได้ลดวงเงินประกันลงประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าศาลเรียกวงเงินประกันแสนบาทยอมใส่กำไล อี เอ็ม จะเหลือวงเงินประกันเพียงประมาณ หนึ่งหมื่น บาทหรือไม่ต้องใช้วงเงินประกันเลยด้วยนะคะ รัฐบาลมีงบในการมีงบเพียงพอเสมอในการจัดหายุทโธปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นตู้คอนเทนเนอร์หรือสิ่งที่ควรจะใช้ที่ชายแดนนะคะมีงบมาปราบปรามผู้ชุมนุมอย่างไม่อั้นแต่ไม่มีงบพอที่จะให้เรือนจำและศาลใช้ซื้อกำไล อี เอ็ม ค่ะท่านประธานคะถ้ายังจำกันได้เมื่อสมัยประชุมที่สมัยประชุมที่แล้วนะคะเดือนกุมภาพันธ์ดิฉันได้เคยอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเกี่ยวกับบ้านหลวงที่ท่านอยู่โดยใช้น้ำฟรีไฟฟรีแล้วก็ผิดกฎหมายปปชคือรับ ทรัพย์สินใดอื่นใดเกิน สามพัน บาทจนบัดนี้ท่านก็ยังไม่ได้แก้ข้อกล่าวหาได้ยังไม่ได้แสดงหลักฐานการเสียภาษีหรือบิลค่าน้ำค่าไฟตามที่ได้ร้องขอไป มาถึงวันนี้ดิฉันจะพูดถึงบ้านหลวงหลังสุดท้ายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถ้าท่านไม่ชิงออกนิรโทษกรรมให้ตัวเองเสียก่อนเรือนจำจะเป็นบ้านหลวงหลังสุดท้ายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ ท่านประธานคะกรมราชทัณฑ์มีงบประมาณปีนี้ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท ลดลงไป หนึ่งพัน กว่าล้านบาท เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว เราลองมาดูเนื้อในกันนะคะ ในจำนวน หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าล้านบาทนี้ ห้าพัน ล้านบาทเป็นงบบุคลากร สองพัน ล้านบาทเป็นงบก่อสร้างและปรับปรุงเรือนจำ อีก หกพัน ล้านบาทเป็นงบสำหรับดูแลผู้ต้องหา สามแสน กว่าคน เมื่อดิฉันมาไล่ดูลึกไปในรายละเอียดนะคะ ขอสไลด์ลงได้ละค่ะ ดิฉันมาไล่ดูรายละเอียดพบว่าค่าอาหารนะคะ งบค่าอาหารทั้งหมด สี่พันสี่ร้อย ล้านบาท หารเฉลี่ยแล้วนะคะ ผู้ต้องหาในเรือนจำจะได้ตกมื้อละ สิบสาม บาทต่อคนค่ะ สิบสาม บาทต่อคนนะคะ ท่านประธานคะ ขนาดเด็กนักเรียนยังได้งบค่าอาหารมื้อละ ยี่สิบเอ็ด บาทต่อคน ยี่สิบเอ็ด บาทต่อคนยังมีปัญหาร้องเรียนเรื่องคุณภาพอาหาร แล้วอาหารที่มื้อละ สิบสาม บาทจะมีคุณภาพย่ำแย่ขนาดไหนนะคะ ค่ะ ขอสไลด์ถัดไปค่ะ ท่านประธานดูสภาพคนล้นคุกนะคะ ขอสไลด์ค่ะ คนล้นคุกที่นอนเกยก่ายกันตามภาพนะคะ ดิฉันถามหาเตียงสองชั้นที่ท่านรัฐมนตรีเคยบอกค่ะ อันนี้นะคะเป็นภาพเรือนจำในกรุงเทพ เตียงสองชั้นที่จะมาช่วยแก้ปัญหานี้อยู่ที่ไหนคะ หรือมีมากน้อยแค่ไหนแล้วนะคะ ลองไปดูอย่างเรือนจำที่มีมาตรฐานค่ะ อย่างเรือนจำในประเทศออสเตรเลีย เรือนจำประเทศออสเตรเลีย ยังคืนคนดีให้สู่สังคม ยังคืนคนดีกลับมาให้นายกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีได้เลยค่ะ ท่านประธานคะ งบประมาณก่อสร้างเรือนจำของปีนี้ยังทำแบบเดิมๆ เอาแต่สร้างแล้วก็ปรับปรุงเล็กๆน้อยๆ ไม่มีการพัฒนาไม่มีการสร้างสรรค์ใดๆทั้งสิ้น รวมทั้งงบฝึกอบรมอาชีพผู้ต้องขัง ที่สุดท้ายแล้วก็จะทำให้เรือนจำกลายเป็นการใช้แรงงานทาส มีการใช้แรงงานผู้ต้องหาให้พับกล่อง พับถุง ทำหน้ากากผ้า แพ็คช้อนส้อม ใส่บรรจุภัณฑ์เพื่อส่งสายการบินนะคะ แล้วได้ค่าแรงเพียงเดือนละหลักร้อยบาท เฉลี่ยต่อวันได้ไม่เกิน สามสิบ บาทต่อวันค่ะ ดินแดนปิดเช่นนั้นนะคะ ดิฉันไม่มีใบเสร็จที่จะมาแสดงคงหาใบเสร็จยาก มีแต่พยานบุคคลที่เป็นผู้พ้นโทษออกมาแล้วเท่านั้นค่ะ เรื่องนี้ขอฝากให้รัฐมนตรียุติธรรมและรัฐมนตรีแรงงานช่วยหาคำตอบให้กับสังคมด้วย เวลาเหลือน้อยแล้วนะคะ ดิฉันจะพูดถึงเรื่องงบบำบัดปรับปรุงพฤตินิสัยของผู้ต้องขังให้กลับมาเป็นคนดีของสังคม เมื่อลองไปไล่เรียงดูแล้วนะคะ งบนี้มีเพียง เก้าสิบสาม ล้านบาทต่อนักโทษ สามแสน คน เมื่อหารเฉลี่ยแล้วตกคนละ แปดสิบห้า สตางค์ต่อคนต่อวัน ฟังไม่ผิดนะคะ ไม่เต็มบาทค่ะ งบพัฒนาบำบัดปรับปรุงพฤตินิสัยนักโทษมีแค่ แปดสิบห้า บาทต่อคน แปดสิบห้า สตางค์ไม่เต็มบาทนะคะ ต่อวันต่อคน และส่วนใหญ่ก็จะเป็นโครงการประเภทให้พระสงฆ์เข้ามาเทศนานะคะ ดิฉันถามว่าถ้ามีงบไปเสริมสร้างจัดหายุทโธปกรณ์ถึง สองพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทให้กับกองทัพบกและกองทัพเรือ แต่ไม่มีงบมาพัฒนามนุษย์นะคะ ที่ไม่มีงบที่จะมาสร้างโอกาสให้กับคนค่ะ ท่านประธานคะ อัตราทำผิดซ้ำของนักโทษเรือนจำเราอยู่ที่ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ ถือว่าสูง แล้วก็โดยเฉพาะคดียาเสพติดมีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรือนจำไทยจึงเต็มไปด้วยคนจน คนไม่มีทางสู้ คนที่เข้าไม่ถึงกองทุนยุติธรรม คนที่คนที่ไม่มีเงินจ้างทนายฝีมือดี และก็ต้องตกเป็นแพะรับบาปจำนวนมาก โดยเฉพาะคนที่ตำรวจในชั้นสอบสวน ให้บอกว่าบอกว่าแนะนำว่าให้รับรับไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปสู้คดีทีหลัง คุ้นๆไหมคะ การแนะนำแบบนี้ค่ะ ทำให้มีแพะรับบาปจำนวนมาก เหมือนที่ประชาชนถูกหลอกให้ไปรับรัฐธรรมนูญฉบับปี หกสิบ ค่ะ มาถึงกรมคุมประพฤตินะคะ ซึ่งเป็นกรมสุดท้ายที่จะพูดถึงในวันนี้ กรมนี้นะคะมีการตั้งงบประมาณไว้ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท เพื่อที่จะเช่ากำไล อี เอ็ม สามหมื่น เครื่อง ดิฉันสนับสนุนวิธีการนี้ค่ะ เพราะเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ต้องขังละหุโทษ และคดีที่ยังไม่ได้ถูกตัดสินว่าทำความผิดจำนวนหลายหมื่นคน ได้ออกไปใช้ชีวิตนอกเรือนจำ และก็ได้เป็นเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ท่านประธานคะสุดท้ายนี้ ดิฉันเรียกร้องให้ส่องแสงไฟเปลี่ยนมุมมืดของกระทรวงกระบวนการยุติธรรมไทยของเรา ให้เป็นกระบวนการยุติธรรมที่พึงประสงค์ หยุดข่มขู่คุกคามประชาชนถึงบ้าน ให้มีมาตรฐานในการดำเนินคดี ปฏิบัติต่อทุกฝั่งทุกฝ่ายอย่างเสมอภาคเท่าเทียม หยุดใช้ความยุติธรรมสองมาตรฐานแบบที่เป็นอยู่นี้ ที่ ฝ่ายหนึ่งแค่หายใจแรงๆก็บอกว่าผิดแล้ว ถ้าไม่ผิดก็พ่อคุณผิด ถ้าพ่อคุณไม่ผิดก็ปู่ของคุณผิด ยังไงก็จะต้องให้ผิดให้ได้ แต่อีกฝ่ายหนึ่งแม้จะค้ายาเสพติดข้ามชาติ ก็ยังคว้ามาเป็นรัฐมนตรี เพราะว่ามันคือแป้ง ขอบคุณมากค่ะท่านประธาน